เฮ้ยทุกคนเห็นข่าวนี้ยัง ขอบคุณภาพและข้อมูลจาก Facebook เพจโหนกระแสนะครับ คือคุณครูชัยยศสุขต้อเนี่ยเป็นคุณครูอยู่ที่ดอย คือโรงเรียนในดอยอะครูมันก็น้อยใช่ไหมแล้วมันก็ไกลด้วย ทีเนี้ยผอ.ผู้บังคับบัญชาของครูท่านเนี้ยก็มอบหมายให้ท่านเนี่ยดูแลเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอาหารเงินกลางวันเด็กอะนะทีเนี้ยครูเขาก็ดูแลไปอะนะผู้บังคับบัญชาสั่งอะก็ดูแลเห็นว่าของมาส่งครบแล้วก็เซ็นเซ็นเซ็นไปไม่ได้คิดอะไร ประกอบกับการไว้เนื้อเชื่อใจกับทีมงานแล้วก็ผู้บังคับบัญชาด้วย ทีนี้ต่อมาเกิดอะไรขึ้น โดนฟ้องข้อหาทุจริต โดนข้อหาแบบว่าเอื้อให้ผู้อื่นทุจริตอะนะ คือแล้วครูเขาเนี่ยก็ใกล้จะเกษียณด้วย ถ้าโดนฟ้องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เงินบำนาญเลยนะ เพราะว่าจะโดนให้ออกจากราชการ โดยครูเขาบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ผมตั้งรับ แต่ผมไม่ยอมรับ ผมถือว่าตัวหนังสือฆ่าคน ผมไม่ทรยศต่ออาชีพตัวเองแน่นอนครับ เวลาเราไปเซ็นเนี่ยด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ และไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องเอกสาร ผมยืนยันว่าผมไม่รู้เลย ว่าใบเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเงิน คิดว่ามันเป็นในรายการอาหาร มันไม่มีการอบรมให้เราก่อนที่เราจะทำงาน ให้เรามารับผิดชอบงานตรงนี้ ทั้งที่งานครูเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้ว ความรู้เราไม่มีตรงนี้เลย ส่วนคุณภูเทพเนี่ยผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เนี่ยเขาบอกว่า ในเรื่องความดีความทุ่มเทเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่พอเรามาตรวจสอบเจอเอกสารเนี่ยมันเป็นเอกสารเท็จ สิ่งที่คุณครูโดนมันเป็นเรื่องปลายเหตุ อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่รัฐทั่วประเทศ ถ้าท่านเห็นว่ามันมีข้อพิรุธระหว่างขัดใจผู้บังคับบัญชากับผิดกฎหมาย เราเลือกขัดใจผู้บังคับบัญชาดีกว่า ถ้าเรื่องนี้ได้มีการเฉลียวสักนิด ว่ามันเป็นความผิดปกติมันแปลกประหลาด ให้คุณครูเซ็นอะไรเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบไปเลย ก็คือเขาสรุปง่ายๆเขาบอกว่ายอมขัดใจผู้บังคับบัญชาไปเถอะดีกว่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นโรงขึ้นศาลแต่อ่านหลายๆคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหระบบราชการเนี่ยใครบ้างวะกล้าขัดผู้บังคับบัญชา คือถ้าขัดผู้บังคับบัญชาเนี่ยอยู่ยากนะในระบบราชการเนี่ยท่านก็พูดง่ายๆอะไรเนี้ยนะคอมเมนต์นะเขาบอกงี้นะหลายๆคอมเมนต์เนี่ยเขาก็ให้กำลังใจคุณครูว่าโอ้โหทำงานก็เยอะอยู่แล้ว งานครูเนี่ยมันแบบว่าโอ้โหสารพัดสารเพมากจับฉ่ายมากน่าเห็นใจและต้องมาทำจัดซื้อจัดจ้างอีก คือมันก็สุ่มเสี่ยงนะผู้บังคับบัญชาบอกให้เซ็นอะไรก็เซ็นให้ทำอะไรก็ทำขัดขืนดื้อดึงก็แบบว่าจะอยู่ยากอ่ะแป๊กเลยแหละประเด็นเนี้ยทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ